กล่องสุ่มอาหารทะเลแบบ 2,000 บวก เราไปรู้กันเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
เนมครับผมเนมชอบแกล้ง
ทีมครับผมทีมมาแล้วครับ
ไอ้นั่นมันฉีเปื่อยด้วยนะ
โอเค
วันนี้ครับอยู่ในช่วงเสือสุ่มกินครับทุกคน
พี่อ่านมาแล้วแจกเมื่อไหร่อ่ะ
มีเรื่อง หลอนเลย โอเคครับวันนี้ครับหลายๆคนที่ขอมาเยอะมากนะครับให้พี่เสือทำกล่องสุ่มอาหารทะเลแบบ 2,000 บวก วันนี้ครับจัดมาแล้ว 2,000 บาท
โอ้ ราคา
โอ้ย
ใช่กล่องนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรเลย
ถือว่าเป็นการไถ่โทษเรื่องที่มาแกล้งเราในวันนี้
ใช่ฮะใช่ขอโทษนะอ๋อที่ผมแกล้งไปผมแบบรักน้องจริงๆแต่ว่าวันนี้เปิดอะไรได้นะครับเลี้ยงหมดเลยเฮ้ยคือผมก็มีความกลัวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
นะ
EP ที่แล้วเนี่ย 1,000 อ่ะมันไม่มีไงแต่นี่มัน 2,000 ผมว่ามันน่าจะมีกุ้งแบบ
โอ้ยต้องได้ ผมว่าต้องปลาหมึกอะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีกุ้งมังกรผมจะยอมโดดยอมไหลแต่ถ้ามี
กุ้งบินได้ไหมพี่กุ้งมังกร
ผมทีบไปทีมอ่ะผมทีมแล้วก็เนมาลงมาเลยเอาไหม
ถ้าฮะเดี๋ยวนะถ้าไม่มีพี่อย่าลง
ใช่
ถ้ามีพี่ลงแต่ถ้ามีผมกับไอคิวจะสไลเดอร์ลงมาเอง
แต่ถ้ามี ได้
โอ้ยทันเสร็จดีวะพี่
โอเคตามนั้น
JarnTeam กูบอกกูไม่มีสิทธิ์กูออกความคิดเห็นเลย
โอเคนะ
อ่ะ
โอเคเอาเลยไหม ไปมาโอเคงั้นเราไปเปิดกันเลย ไปทุกคนเราไปลุ้นกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกมาแล้ว
เฮ้ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เฮ้ย เส้นผมใครอ่ะ
หนวดอ๋อหนวด
โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันนี่นะมันสดเกินไป
เฮ้ยอะไรอะ
หอย
หอยหลอด
เฮ้ยหอยน้ำแตก
เฮ้ย อันนี้ประมาณกี่บาทอันนี้ประมาณกี่บาท
ธรรมดาทุกคนหอยก็ต้องมีน้ำ
โอ้อันนี้โคตรเยอะนะตัวบอกเอฟเลยอ่ะ
ใครรู้ราคาบ้างเท่าไหร่
ประมาณกี่บาท
กล่องเท่าไหร่
น่าจะไม่ต่ำกว่า200ผมว่านะไม่ต่ำกว่า200 แน่ๆ
300
ไม่ต่ำกว่า 200
ผมว่าประมาณไม่ต่ำกว่า200
เออเหมือนกันคิดว่าไม่ต่ำกว่า200
หอยอะไรอ่ะ
อาจจะ 150 บาทก็ต้องแพ็คถุงมาอย่างเงี้ย 150 150 บาท
หอยมังกรเนาะ
หอยหลอด หอยมังกร โอเคนะครับอย่างแรกคือหอยหลอด ไปแล้วต่อไป
เรียกอะไรกันวะ
เฮ้ย
กุ้งฝอย
มังกรมังกรอะไร
ไม่ใช่
ไว้น้ำล็อบสเตอร์กุ้งล็อบสเตอร์ที่แบบโย่วัดโย่
อันนั้นมันแรปเปอร์ อันกุ้งที่มันเป็นแบบใบพัด
โอ้ อันนั้นเฮลิคอปเตอร์
หยุดหยุดหยุดลุ้นต่อลุ้นต่อ
โอเค
อีกอันนึงกุ้งที่มันเป็นไดโนเสาร์ป่ะ
อันนั้นมัน
ฟอสซอสซิล
อันนั้นมันแรปเตอร์
ซอสซิลโอเคหนึ่งตัวครับกุ้งไดโนเสาร์สองตัว
แล้ว
อันนี้
8 9
8
8 8พี่
ตัวใหญ่นะ
เฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยมันกิน
โอ้โหตัวโคตรใหญ่
ไอ้ยี่ปูนา ปูม้า
โอเค
ตัวใหญ่นะดูดิใส่ไปแว่นตาเลย
โอ้โหอันนั้นก็
โอ้ยปลา
อะไรคุณดูจะไม่เห็นดึงขึ้นมา
โยนลงเลยยังเหม็นเลย
เฮ้ย
ปลาทองค
ปลาตาสวด
ปลาบางปะกง
ปลากระพงก็แหละจบ
ปลากระพงนะครับวันนี้ผมได้กินแล้วปลา
อันนี้ทำกินเป็นเหรอ
เท่าไหร่ละ9 10 10 10 10กุ้ง10แล้ว11
เฮ้ย
โอ้โคตรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หนวดแบบนี้
เฮ้ย
หนวดขาวหนวดขาว
ไอ้บอย
อย่าเพิ่งดู
งั้นเดี๋ยวค่อยดึง
ยังไม่เห็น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 ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็น
เฮ้ย
เอาคอมเมนต์ก่อนอะไร
นี่มันปลาไข่มุก
ประวาน
มึงเนี่ยแตกต่างจากเขา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย ใหญ่กว่าหัวอีกอะ
หมึกสดๆดิ้นได้ในปาก
ตัวนี้เป็นพันแล้วเนี่ยตัวนี้
ไม่เท่าผมเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หน้า
โอ้ยใหญ่กว่าหน้าพี่เสืออีกใหญ่กว่าหน้าพี่เสืออีก
หน้าหมึกครับ
เดี๋ยวถามก่อน คิดว่าตัวเท่าไหร่
คือผมไปดูมานะ จากที่ไปแบบไปเที่ยวเกาะล้านอะไรเงี้ยปลาหมึกแบบกล้วย4-5 ตัวนี่ก็ล่อไปโอ้400-500และตัวเนี้ยตัวเดียวผมว่าน่าจะ1,000นะ
ผมว่าคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้ม
1,000
คุ้มแล้ววันนี้น้องผมอิ่มแล้วนี่นะครับปลาหมึกกระดองยักษ์
พี่มีปูอีกตัวนึง
ใหญ่มากอ๋อปู
ปู
แล้ว
ปูมา
ทะเลปูทะเลปูมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลากระเบนเนี่ย
ไม่ใช่
แมงกุจี
หนักนะมึง เป็นเอามาก
แมงดาทะเล
ไม่ต้องทำดีนะทุกคนมันมีพิษนะ
ไอ้มันห้ามกินข้างในมันให้กินแต่ไข่มัน
ใช่เหรอ
มันจะมีต่อมพิษมัน อันนี้มันเป็นหางสามเหลี่ยมป่ะเราต้องไป search ใน Google ดูอ่ะวิธีทำมันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กั้งยักษ์
อุ้ยเดี๋ยว
ไข่
ไอ้เหี้ยมีกี่อย่าง
โอ้โห
อันนี้เอาไปทำอะไรพี่เอาไปย่าง
โอ้
ไปคาเวีย
พี่เนมกินเลย
เบอร์กั้งครับกั้งโอ้โห
นี่โอ้โห
สีส้มผมชอบแน่นอน
โอ้โห แค่นี้
โอ้โหแรงผมกินได้ไหมได้ชอบมาก
ได้สดๆนี่ได้อยู่แล้วเราถ่ายกับช่องผมอ่ะโอ้โหคุ้มสัตว์คุ้มสัตว์เฮ้ย
ยก
หอยเชลล์น้ำหอยเชลล์ก่อนหนึ่ง
ทุกคนครับเดี๋ยวเรา spoil ก่อนนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ ก็ รออะไรอ่ะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาหัวเราะแบบนี้ดึงขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย
หัวเราะแบบนี้
ทุกคนผมให้ดูนี่ก่อน โอ้โห
อาจจะเป็นหางแมงดาทะเลก็ได้ไง
ที่ว่าตัวไทยเรามาลุ้นพร้อมกัน
หางปลากระเบน
ผมว่าอาจจะเป็นกิ่งไม้
ไม่ใช่แล้วกิ่งไม้
มึงจะลุ้นทำไมมึงก็เห็นอยู่เนี่ย
นี่ไง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กุ้งมังกร
มังกร เรียบร้อยครับทุกคน
มีคนตกน้ำ
ทำไมเศร้าครับ
คือคุณรู้อยู่แล้วไงว่ามันต้องมีอ่ะ
เราไม่รู้เพราะเราเปิดกล่องพร้อมกัน
คุณรู้อยู่แล้ว
ไม่รู้
แต่คืออันนี้คือบอกเขาใช่ไหมว่าเขาบอกว่ามีใช่ไหม
ไม่บอกเขาไม่บอกอะไรเลย
อ้าวดวงดีจัด
โอ้ยงั้นก็ดวงดีดิ
กี่ร้อยเนี่ยพี่
2,000
วันนี้เท่าไหร่ล่ะ
เชี่ยพี่ดูนี่มีตัวนึงไอ้ตัวโคตรใหญ่
แค่นี้
โอเคทุกคนเราได้กุ้งมังกรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปครับโอ้โหแม่งพ่นไฟได้แม่งพ่นไฟได้ไหม
เฮ้ยเฮียหน้า
เขาเรียกกุ้งมังกรผม
นี่แหละกุ้งมังกรนี่แหละ
อันนี้ก็
เฮ้ย
โอ้ยกั้งอีกแล้ว
กั้งใหญ่มาก
คิดว่าแมงดาทะเลไม่ใช่กั้งไข่ด้วยกั้ง2ตัว
มีใคร
มันกิ๊กอ่ะ
กั้งมา
อีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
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 อุ้ยมารัว
อุ้ยสาม
สี
ไม่มันคุ้มเกินแล้วน่ะ
ไม่ไหวแล้วทุกคนข้างในมันดูใกล้มาดูใกล้บ้าง
คือไอความเย็นนี่มาเลยเห็นไหม
คือเราล้วงไปเลยก็ไม่ได้นะป่ะถ้าเราล้วงไปไงทุกคน
นี่ครับพี่
ถ้าเราล้วงไปใช่ป่ะมันเหมือนถ้ามันเป็นสัตว์แบบสัตว์น้ำเยอะมันอาจจะมีหนามทิ่มเราไง
ใช่
ถ้าเป็นหอยก็อาจจะบาดมือ
คอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าคุ้มหรือเปล่า
ตีนี่
แต่ผมว่าอันเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่300
ไม่ผมว่าอันนี้น่ะพันขึ้นแน่ๆผมเห็นชิ้นเล็กๆยัง200-300เลยเนี่ย
ใช่อันเนี้ยประมาณพันแล้วมั้ง
โอ้โหดูดิ
นี่แค่ปลาไก่ดีก็หลายบาทได้ปลานี่ตัวร้อยนะ
กุ้งมังกรตัวนี้เนี่ยถ้าผมตีราคาจากที่ช่ำชองในเรื่อง
กินอาหาร
400ขึ้นผมว่า400ขึ้น
ตัวนี้ไม่เกิน500 บาทครับไม่เกิน
500
ถ้าผมมองว่าแพงที่สุดนะน่าจะเป็นปลาหมึกแล้วก็แซลมอนโอ้ใช่แซลมอนกับปลาหมึกที่ผมไม่รู้อะไร
เนี่ยต้องแซลมอนมากกว่านี้
ผมว่าแซลมอน
ผู้เชี่ยวชาญด้านแซลมอนอันนี้พูดจริง ผมว่าเป็นพันอันเนี้ย
จริงเป็นพันดี
พัน
ต้นเนาะ
พันต้น
1,300อะไร TikTok ป่ะ
TikTok
โอเคทุกคนงั้นเรารู้แล้วว่าได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทำอาหารแล้วกินพร้อมกัน
โอเค
ไปเจอกัน
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
โดด
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาไปไหนเฮ้ย
เอาเฮ้ยลืมเฮ้ยไปพี่เนม
พี่ทำงานอยู่พี่ทำงานอยู่
พี่เนมขึ้นไป
เฮ้ยบอยอย่าเพื่อนกันดิ เฮ้ยบอยเฮ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ JarnTeam กำลังจะโดดลงมาแล้วนะครับ เอ้า JarnTeam มาโดดเลยโดดเลย ไปเลย มาแล้ว
เดี๋ยวบอกไป โอเคครับเราก็เป็นแผนกย่างใช่ไหมน้องพลอยเอาคนย่างไปแล้วอันนี้ย่างหมู
ใช่ค่ะ
ย่างหมูย่างหมู
แต่พี่ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
นั่นมันเป็น
ประเทศอะไรประเทศอะไรย่างกุ้งประเทศอะไร
ประเทศจีน
ไปละไปละ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไปเดี๋ยวมีย่างปลาหมึกย่างอะไรเดี๋ยวเราไปตอนกินเลยดีกว่าครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้สุกมาแล้วครับก็เดี๋ยวกินเลยแล้วกันเดี๋ยวผมกิน1ชิ้นพอ
น้ำจิ้มด้วย
จิ้มไม่ได้จิ้มเดี๋ยวตาย
จิ้มตายเลย
อร่อยว่ะไปละอร่อยเฉย ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง MNJ TV พี่เสือมาแล้วพูดเนี่ยเกมเมอร์นะครับไปแล้ว